ในปัจจุบันแรงงานข้ามชาติและกลุ่มคนที่ได้รับอนุญาตทำงานคงเหลือทั่วราชอาณาจักรไทยมีจำนวนทั้งสิ้น สองล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม คน ซึ่งเป็นข้อมูลจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากตัวเลขนี้คิดเป็น สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรไทยทั้งหมด หรือ หนึ่งใน ยี่สิบห้า คน นั่นจึงไม่น่าแปลกใจว่าเรามักจะพบคนต่างชาติทำงานในเมืองไทยตามที่ต่างๆเป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นก็คือการทำงานในอาชีพสงวนของคนไทย ไม่ว่าจะเป็นงานขายสินค้าที่เป็นเจ้าของกิจการเสียเอง ทั้งเร่ขายสินค้าและมีหน้าร้าน ไม่ได้อยู่ในฐานะลูกจ้าง ที่น่าสนใจก็คือ งานขับยานยนต์ โดยเฉพาะรถแท็กซี่และรถ tuktuk ที่มักจะสร้างปัญหาให้กับนักท่องเที่ยว จนทำให้เสียภาพลักษณ์ของประเทศ ดังเห็นได้จากการที่ยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติคนใดก็ตาม หากได้ใช้บริการรถแท็กซี่หรือรถ tuktuk แทบจะร้อยทั้งร้อยจะเจอการโกงราคา หรือการเอาเปรียบในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง เช่นการไม่กดมิเตอร์ แกล้งบอกราคาผิด ไปจนถึงการหลอกลวง เพื่อให้ไปสถานที่ใดที่หนึ่งที่ลูกค้าไม่ต้องการไป เพื่อนำไปสู่การขายสินค้า และได้ค่านายหน้าจากร้านค้าที่เป็นผู้ว่าจ้าง แน่นอนว่าส่วนใหญ่เป็นคนไทยกันเองที่มีพฤติกรรมดังกล่าว แต่ในปัจจุบันดูเหมือนว่าอาชีพสงวนนี้ไม่ได้จำกัดเพียงแค่คนไทยเท่านั้น ชาวต่างชาติจากประเทศรอบข้างก็ลักลอบทำเป็นอาชีพด้วยเช่นกัน ซึ่งนอกจากจะเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย แย่งงานคนไทยทำแล้ว ยังสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีในสายตาชาวต่างชาติอีกด้วย เพียงเพราะไม่มีอะไรที่ต้องเสีย และไทยก็ไม่ได้เป็นประเทศบ้านเกิด นอกจากอาชีพข้างต้นแล้ว ยังมีอาชีพสงวนสำหรับคนไทยอีกมากมาย ที่คนส่วนใหญ่ยังไม่ทราบ โดยประเทศไทยมีถึง สี่สิบ อาชีพสงวนที่ห้ามจ้างคนต่างด้าวทำ หนึ่งในนั้นก็คืองานขับขี่ยานยนต์ ซึ่งเป็นงานห้ามคนต่างด้าวทำโดยเด็ดขาด และถ้ายิ่งทำเพื่อหลอกลวงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เป็นแขกของเมืองไทยด้วยแล้ว ก็ยิ่งต้องควรได้รับการลงโทษอย่างหนัก ตามประกาศกระทรวงแรงงาน เรื่องกำหนดงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำ มีจำนวนรวม สี่สิบ งาน เป็นงานห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาด ยี่สิบเจ็ด งาน และงานที่ให้คนต่างด้าวทำได้โดยมีเงื่อนไข สิบสาม งาน แบ่งงานออกเป็น สี่ บัญชีดังนี้ บัญชีที่ หนึ่ง งานที่ห้ามคนต่างด้าวทำโดยเด็ดขาด จำนวน ยี่สิบเจ็ด งาน ได้แก่ หนึ่ง งานแกะสลักไม้ สอง งานขับขี่ยานยนต์ ยกเว้นงานขับรถยก หรือฟอล์กลิฟต์ สาม งานขายทอดตลาด สี่ งานเจียระไนเพชร พลอย ห้า งานตัดผม เสริมสวย หก งานทอผ้าด้วยมือ เจ็ด งานทอเสื่อ หรืองานทำเครื่องใช้ด้วยกก หวาย ฟาง ไม้ไผ่ ขนไก่ เส้นใย เป็นต้น แปด งานทำกระดาษสาด้วยมือ เก้า งานทำเครื่องเขิน สิบ งานทำเครื่องดนตรีไทย สิบเอ็ด งานทำเครื่องถม สิบสอง งานทำเครื่องทอง เงิน นาค สิบสาม งานทำเครื่องลงหิน สิบสี่ งานทำตุ๊กตาไทย สิบห้า งานทำบาตร สิบหก งานทำผ้าไหมด้วยมือ สิบเจ็ด งานทำพระพุทธรูป สิบแปด งานทำร่มกระดาษ ผ้า สิบเก้า งานนายหน้า ตัวแทน ยี่สิบ งานนวดไทย ยี่สิบเอ็ด งานมวลบุรี ยี่สิบสอง งานมัคคุเทศก์ ยี่สิบสาม งานเร่ขายสินค้า ยี่สิบสี่ งานเรียงอักษร ยี่สิบห้า งานสาวบิดเกลียวไหม ยี่สิบหก งานเลขานุการ และ ยี่สิบเจ็ด งานบริการทางกฎหมาย บัญชีที่สอง งานที่ห้ามคนต่างด้าวทำโดยมีเงื่อนไข ให้คนต่างด้าวทำงานได้ตามข้อตกลงระหว่างประเทศ หรือพันธกรณีที่ประเทศไทยมีความผูกพัน ภายใต้บทบัญญัติของกฎหมายจำนวนสามงาน ซึ่งต้องเป็นคนต่างด้าวของประเทศที่มีข้อตกลงกับประเทศไทยเท่านั้น จึงจะสามารถทำได้สามอาชีพ ได้แก่ วิชาชีพบัญชี วิชาชีพวิศวกรรม และวิชาชีพสถาปัตยกรรม บัญชีที่สาม งานที่ห้ามคนต่างด้าวทำโดยมีเงื่อนไข ให้คนต่างด้าวทำงานฝีมือหรือกึ่งฝีมือนั้นได้ ก็แต่เฉพาะงานที่มีนายจ้างจำนวนแปดงาน ได้แก่ หนึ่ง งานกสิกรรม สอง งานช่างก่ออิฐ ช่างไม้ ช่างก่อสร้างอาคาร สาม งานทำที่นอน สี่ งานทำมีด ห้า งานทำรองเท้า หก งานทำหมวก เจ็ด งานประดิษฐ์เครื่องแต่งกาย และ แปด งานปั้นเครื่องดินเผา บัญชีที่สี่ งานที่ห้ามคนต่างด้าวทำโดยมีเงื่อนไข ให้คนต่างด้าวทำงานนั้นได้ ก็แต่เฉพาะงานที่มีนายจ้าง และได้รับอนุญาตให้เข้ามาในราชอาณาจักร ตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมือง ภายใต้บันทึกข้อตกลง หรือบันทึกความเข้าใจ ที่รัฐบาลไทยทำไว้กับรัฐบาลต่างประเทศ หรือ เอ็ม โอ ยู จำนวนสองงาน ได้แก่ งานกรรมกร และงานขายของหน้าร้าน กระทรวงแรงงานขอให้นายจ้าง สถานประกอบการ และคนต่างด้าว ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด หากตรวจพบการฝ่าฝืนกฎหมาย นายจ้างที่จ้างคนต่างด้าว โดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน หรือคนต่างด้าวทำงาน นอกเหนือจากที่มีสิทธิ์ที่จะทำได้ มีโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาท ไปจนถึง หนึ่งแสน บาท ต่อคนต่างด้าวที่จ้างหนึ่งคน หากกระทำผิดซ้ำ ต้องมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น ไปจนถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และห้ามจ้างคนต่างด้าวทำงานเป็นเวลา สาม ปี และคนต่างด้าวที่ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน หรือทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้ จะมีโทษปรับตั้งแต่ ห้าพัน ไปจนถึง ห้าหมื่น บาท และถูกผลักดันส่งกลับ อย่างไรก็ตาม ล่าสุดดูเหมือนจะเป็นข่าวดีสำหรับแรงงานต่างด้าวเหล่านี้ เมื่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.ได้เห็นชอบให้คนต่างด้าวสี่สัญชาติ ประกอบด้วยกัมพูชา ลาว เมียนมา และเวียดนาม ซึ่งได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว จนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และประสงค์จะทำงานต่อในประเทศไทย จะต้องยื่นคำขอต่ออายุใบอนุญาตภายใน สิบสาม กุมภาพันธ์ และให้ไปดำเนินการเพื่อให้ได้เอกสารหลักฐานต่างๆ แล้วนำมายื่นกับกรมการจัดหางานภายใน สิบห้า พฤษภาคม ซึ่งภายหลังสิ้นสุดช่วงเวลาดังกล่าวแล้ว ปรากฏว่ามีคนต่างด้าวประมาณ ห้าแสน คน ยังไม่สามารถดำเนินการได้ตามที่กำหนด จึงจำเป็นต้องผ่อนผันให้กับคนต่างด้าวที่สถานะไม่ถูกกฎหมาย เพื่อให้นายจ้าง ผู้ประกอบการ สามารถบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวได้อย่างเหมาะสม และไม่ให้กระทบต่อความต่อเนื่องในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า ล่าสุดทางครม.ได้เห็นชอบขยายระยะเวลาให้คนต่างด้าวสี่สัญชาติ ที่มีสถานะไม่ถูกต้องตามกฎหมายตามที่กล่าวไปข้างต้น อยู่ทำงานในไทยได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อยืดระยะเวลาจัดทำเอกสารอนุญาตทำงานให้ถูกต้อง งานต่างๆที่กล่าวมาข้างต้น หลายงานที่อาจจะดูเหมือนว่าชาวต่างชาติไม่สามารถทำได้ แต่ก็มีข้อยกเว้นในบางกรณีตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ แต่มีงานหรืออาชีพจำนวนมากที่ชาวต่างชาติไม่สามารถทำได้เลย ทำให้ง่ายในการตัดสินใจ หากพบว่าคนคนนั้นเป็นชาวต่างชาติ โดยสิ่งหนึ่งที่ช่วยในการตัดสินใจและเป็นหลักฐานอย่างดี ก็คือการชำระเงินผ่านระบบ คิว อาร์ Code ที่มีการระบุชื่อผู้รับเงินอย่างชัดเจน ซึ่งสามารถนำไปใช้ประกอบการแจ้งเจ้าหน้าที่รัฐให้เข้ามาตรวจสอบและทำการจับกุมได้ อย่างไรก็ตาม คนต่างชาติบางกลุ่มก็เข้ามาประกอบอาชีพที่ผิดกฎหมาย อย่างกรณีล่าสุดที่มีการทลายแก๊งพนันออนไลน์ที่มีชาวเวียดนามและกัมพูชาถึง สิบเจ็ด คน เป็นเรื่องที่ยากสำหรับประชาชนกันเองในการตรวจสอบ ที่สำคัญเชื่อว่าคนกลุ่มนี้ยังมีคนไทยและเจ้าหน้าที่รัฐให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังที่สามารถหลบหลีกการถูกจับกุมได้ด้วยการส่งสวยให้เจ้าหน้าที่รัฐเพื่อยังสามารถทำธุรกิจผิดกฎหมายนี้ต่อไปได้ในเมืองไทย จนกว่าจะไม่ลงรอยกันในเรื่องผลประโยชน์ หรือมีเจ้าหน้าที่รัฐน้ำดีได้เข้ามาตรวจเจอ จากการที่ประชาชนทั่วไปช่วยกันเป็นหูเป็นตาและเก็บหลักฐานไว้ จึงเป็นทางออกหนึ่งที่ดี แม้แต่การช่วยสอดส่องพฤติกรรมเหล่านี้ของคนต่างชาติ ผ่านทางโซเชียลมีเดียอย่าง YouTube ตามที่เราได้นำมาเป็นตัวอย่างข้างต้น